สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมดีไซน์ที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน รอบคันเปลี่ยนไปในทิศทางที่สปอร์ตมากขึ้น มีความแข็งแรงและให้ความรู้สึกพรีเมียมในสไตล์ของ Honda ที่เน้นความทันสมัยและการใช้งานจริงเป็นหลัก ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้เลยว่ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยเส้นสายตัวรถที่คมชัดไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่กันชนหน้าและกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น ช่วยให้รถดูบึกบึนและมีมิติแบบ เอส ยู วี เต็มตัวมากกว่าเดิมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดัน ทำให้รถมีความเท่และลงตัวมากขึ้น เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างและการจัดวางพื้นที่ที่ทำออกมาได้ดีมาก Honda ปรับปรุงวัสดุให้ดูพรีเมียมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังเบาะช่องเก็บของชิ้นส่วนต่างๆที่ประกอบอย่างแน่นหนาหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาดใหญ่ให้ความคมชัดและรองรับฟังก์ชันการเชื่อมต่อต่างๆได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือฟีเจอร์ความบันเทิงการควบคุมใช้งานง่ายและออกแบบให้เป็นมิตรกับผู้ขับขี่เบาะหลังให้พื้นที่กว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นเหมาะทั้งครอบครัวและผู้โดยสารที่ต้องเดินทางไกล พูดถึงเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบหก CR-V ยังคงเน้นความสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดน้ำมัน ตัวเลือกเครื่องยนต์ที่มีให้มักจะเน้นความมั่นใจในการเร่งแซง ขับสนุกขึ้นกว่ารุ่นก่อนพร้อมระบบไฮบริดที่ช่วยให้การเดินทางในเมืองประหยัดน้ำมันอย่างเห็นได้ชัด การตอบสนองของคันเร่งนั้นเรียบเนียนระบบเกียร์ทำงานได้ดีมากและให้ความรู้สึกต่อเนื่องไม่มีสะดุด CR-V รุ่นใหม่ยังพัฒนาระบบกันสะเทือนให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เข้าทางโค้งได้มั่นใจมากขึ้นแม้จะเป็นรถครอบครัวแต่ก็ยังให้ความรู้สึกของความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับ Honda ได้อย่างดีเยี่ยม ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Honda ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและฟังก์ชันอื่นๆที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นทั้งบนทางด่วนและในเมืองความรู้สึกโดยรวมคือเป็นรถที่ขับแล้วสบายใจทั้งต่อผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับราคานั้นแม้จะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในบางประเทศ แต่แนวโน้มของ CR-V รุ่นใหม่จะอยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ทั้งเทคโนโลยีความกว้างของพื้นที่ภายในและคุณภาพวัสดุที่สูงขึ้นทำให้หลายคนมองว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ให้ความคุ้มค่ามากที่สุดในตลาด Honda ตั้งใจให้ CR-V เป็นรถคู่ใจสำหรับครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการความอเนกประสงค์ ความสบาย และความปลอดภัยตลอดการใช้งาน โดยรวม สองพันยี่สิบหก Honda CR-V เป็นรถที่พัฒนาจากรุ่นก่อนอย่างโดดเด่น ทั้งดีไซน์ความสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานในเมือง การเดินทางกับครอบครัวหรือการขับออกทริปในวันหยุดรุ่นนี้คือคำตอบที่ครบจบในคันเดียว และเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่หลายคนจับตามองมากที่สุดปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย